สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมกุ้งสุธิราชในรายการอึ้งทึ่งเสียวครับแล้วอย่าลืมนะครับวันนี้ใครๆก็ดูช่องแปดครับและวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดกระบี่ครับมาพบกับชายหญิงคู่หนึ่งครับที่เขาได้นำสองสิ่งที่มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนำมารวมกันเกิดเป็นสถานที่แห่งหนึ่งครับคุณผู้ชมและต้องบอกว่าที่แห่งนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมเห็นแล้วจะต้องร้องเฮ้ยมันมารวมกันได้ยังไงครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าสถานที่ที่ว่านั้นมันคืออะไรครับครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับคุณเด็กและคุณลานครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ที่บอกว่าสองสิ่งที่มันแตกต่างกันและนำมารวมกันเนี่ยมันคืออะไรครับ
ก็คืออย่างร้านอาหารใช่ไหมคะ
ครับ
กับโรงพยาบาล เราเอางานออกแบบของของความสามารถของของแฟนนะคะมาช่วยแล้วก็พื้นฐานเนี่ยที่เรามีความรู้ในโรงพยาบาลเข้ามาอย่างเช่น
ครับ
อุปกรณ์ที่ใช้หรืออะไรพวกนี้ค่ะ
ฮะ
มาทำเป็นคาเฟ่ร้านอาหาร
คือเอาร้านอาหารกับโรงพยาบาลเอามารวมกันเป็นคาเฟ่
ถูกต้องค่ะ
ทำไมถึงเอาสองสิ่งนี้มารวมกันครับเพราะอะไรครับ
จริงๆแล้วคือเรามองว่าคนที่เข้ามาในโรงพยาบาลอ่ะคือเขามาอมทุกข์คือเขารู้สึกว่าการมาโรงพยาบาลเป็นสิ่งที่มันไม่มีความสุข
อืม
ใช่แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราลองเปลี่ยนความรู้สึกคนโดยการสร้างความสุขก่อนพอเราเปิดร้านเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าเราจะเห็นว่าอย่างเช่นเด็กๆเดิมพอเขาเข้าไปเนี่ยเห็นแค่ชุดขาวหรือ
โอ้
เข็มฉีดยาอะไรอย่างเงี้ย
กลัวแล้ว
ถูกต้องแล้วพอเรามามาเห็นอย่างเงี้ยเด็กๆเข้ามาวิ่งเข้ามามามี่มามี่ลูกอยากกินอันเนี้ยที่มีสายมีถุงยามีสายอาหารอะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าโอโอเคเราตอบโจทย์แล้วเขาไม่กลัว
เปลี่ยนความคิดของเด็กๆเปลี่ยนความคิดของคนที่เข้ามาในร้าน
ถูกต้อง ใช่ ใช่ค่ะ
อยากเห็นแล้วครับด้านในเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ
ไปดูกันนะครับ
ได้ค่ะ
ไปครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในร้านนี้นะครับต้องบอกว่าบรรยากาศในร้านนี้นะครับดูขาวๆเหมือนโรงพยาบาลยังไงอย่างนั้นเลยครับและที่สำคัญผมเห็นสะดุดตามากครับก็คืออุปกรณ์ ที่นี่นะครับตั้งแต่ไฟเลยครับผมเคยเข้าไปในห้องผ่าตัดมาครั้งหนึ่งครับอย่างนี้เลยครับนี่คือไฟในห้องผ่าตัดเลยครับ
โคมไฟ ใช่ค่ะใช่
นอกจากนั้น นี่ครับมีโต๊ะโต๊ะที่แบบว่า
เข็น
ของพยาบาลที่เขาเข็น่นอกจากนั้นยังมีเป็นแบบ
ใช
เอ่อเสาที่มีแบบน้ำเกลือ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นเลย
คือจริงๆมีนะคะมีล่าสุดเนี่ยคือลูกค้าบอกว่าเพิ่งผ่าตัดเสร็จมาอยากพาคุณแม่มาแบบผ่อนคลาย
อืม อ่าฮะ
เขาก็ออกมาจากโรงพยาบาลนะแล้วเขาก็เลยบอกว่างั้นมาที่เราละกันเขานึกถึงที่เราเป็นที่แรกเลยแน่นอนร้านเนี่ยมีรถเข็น
จริงๆมีเตียงด้วยนะฮะ
เตียง
เตียงเตียงผ่าตัด
เตียงผ่าตัด
ใช่ครับ
เอาวางที่นี่เลยเหรอครับ
ใช่ครับให้เขาให้เขาได้บรรยากาศจริงๆอะไรเงี้ยครับ
เอาเตียงมาเป็นโต๊ะหรือว่าให้ให้คนมานอนกิน
เป็นเอาเป็นโต๊ะเลยครับผม
เอาเป็นโต๊ะใช่ไหม
ครับผม
อันนี้เป็นของจากโรงพยาบาลเลยป่ะครับหรือยังไง
จริงๆแล้วใช่ค่ะเป็นเวชภัณฑ์จากโรงพยาบาลหมดเลยคือ
อืม อ่าฮะ
คือหมายถึงว่าเราสั่งจากร้านที่เป็นต้นสังกัดในการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสำหรับโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่เราก็หาข้อมูลพวกนี้แล้วก็สั่งซื้อเข้ามา
เดี๋ยวอยากจะเข้าไปดูในครัวแล้วครับว่าลักษณะในครัวเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปดูครับคุณผู้ชมครับ
และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของร้านสวนอาหารยามเย็นที่ได้นำเอาร้านอาหารกับโรงพยาบาลมารวมกันอย่างลงตัวแหละครับโดยเมื่อเดินเข้ามาภายในร้านก็จะต้องสะดุดตากับโคมไฟที่ใช้ในห้องผ่าตัดขนาดใหญ่ โต๊ะใส่อุปกรณ์สแตนเลสแบบที่โรงพยาบาลใช้ ที่แขวนถุงน้ำเกลือ และขาดไม่ได้กับรถเข็นคนป่วย ซึ่งอุปกรณ์ทั้งหมดนี้คืออุปกรณ์เวชภัณฑ์ที่เอาไว้ใช้ในโรงพยาบาลจริงๆโดยคุณลานได้ไอเดียแบบนี้มาจากการที่ตนเองเป็นหมอนั่นเองแหละครับ หลังจากได้ดูรายละเอียดใหญ่ๆที่ด้านนอกไปแล้วเราไปดูข้างในครัวกันบ้างว่าจะมีการใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆขนาดไหนกัน
ตอนนี้ผมเข้ามาถึงครัวเลยครับต้องบอกว่าบรรยากาศมองจากข้างนอกเข้ามาในครัวเนี่ยมันเหมือนกับเหมือนวอร์ดพยาบาลหรือว่าเป็นห้องผ่าตัดอะไรประมาณนี้เลยนะ แล้วที่สำคัญคืออุปกรณ์ภายในนี้ก็ยัง ยังมีความเป็นแบบในโรงพยาบาลเหมือนกัน
ค่ะ ก็พยายามใช้อย่างเช่นพวกภาชนะอะค่ะ จานชามอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ที่ใช้ก็คือจะมีถาดสำหรับชุดทำแผลปกติเวลาทำแผลก็คือจะใช้ตัวนี้
ถาดชุดทำแผล ตัวนี้
อ่าแต่เราก็จะเอามาเป็นจานสำหรับเสิร์ฟขนมหวาน
อ่าฮะ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้คุ้นอันนี้คุ้นคุ้น
ใช่ อันนี้คือถ้าเกิดเป็นแบบพยาบาลจริงๆ หรือที่ทำงานประจำอะเขาก็จะแบบว่าหมอคะขอไม่เสิร์ฟแบบนี้ให้หนูได้ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่คือนี่คือชามลูกไตค่ะ ปกติเอาไว้ใส่พวกเศษที่เกี่ยวกับแบบอย่างเช่น
เวลาเวลา ผัดเลือดอะไรเงี้ยพอพอซับเลือดอะไรแล้วเอาไว้ในนี้
ใช่ค่ะใช่เลือดใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
อันนี้เป็นของที่แบบว่าได้มาเหมือนเหมือนข้างนอกไหมเหมือนกันไหม
อ่าถูกต้องค่ะใช่ใช่ก็คือของใหม่ที่ได้มาไม่ใช่ไม่ใช่จากโรงพยาบาลนะคะหมายถึงเวชภัณฑ์ไม่ได้ผ่านการใช้
ไม่ได้ผ่านการใช้มาก่อนนะครับ <laughs>
ค่ะเป็นเวชภัณฑ์ที่ซื้อมาเหมือนกันหมดเลยค่ะสำหรับคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลใช้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่ต้องอะไรครับดูแม่ครัวที่นี่แล้วกันครับแต่งตัวในชุดผ่าตัดเลยครับเห็นไหมครับอันนี้มีเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไร
ขวดรูปชมพู่ค่ะขวดรูปชมพู่หรือว่าพวกบีกเกอร์อย่างเงี้ยค่ะสำหรับทดลองเหมือนวิทยาศาสตร์ทำแลบอะไรพวกเนี้ยค่ะก็คือไว้สำหรับงานในโซนของบาริสต้า
อ่าฮะ อืม และในส่วนโซนข้างนอกที่เป็นเครื่องดื่มนะครับดูครับพนักงานยังแต่งตัวเป็นชุดหมอชุดอะไรอย่างนี้เลย
ค่ะใช่เหมือนเป็นเสื้อนักวิทยาศาสตร์ทำแลบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ตอนนี้เราเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วครับตอนนี้อยากจะเห็นว่าเวลาเขาทำอาหารเนี่ยเขาใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างแล้วก็จะเสิร์ฟเมนูอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ต้องเรียกว่าใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆเลยนะครับสำหรับร้านอาหารแห่งนี้ที่นอกจากจะใช้สิ่งของที่ใช้ในโรงพยาบาลมาประดับตกแต่งที่ร้านแล้วนะครับอุปกรณ์เล็กน้อยที่ลูกค้าไว้ใช้ก็ยังเป็นอุปกรณ์เวชภัณฑ์ที่ใช้ในโรงพยาบาลจริงๆอีกด้วยแหละครับนอกจากนี้พนักงานก็ยังแต่งตัวด้วยชุดกลาวอีกด้วยแหละครับคุณผู้ชมว่าแล้วตอนนี้เราไปดูอาหารกันบ้างแหละครับว่าจะเป็นอาหารสไตล์ของโรงพยาบาลอีกหรือไม่
ท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็สั่งอาหารมาเรียบร้อยแล้วครับ รออาหารคาวอยู่ครับดูครับขนาดเมนูเขาครับยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นชาร์ตใช่ไหม
ใช่ค่ะชาร์จ
ของ คุณหมอเวลาไปตรวจออก round ward อะไรประมาณนี้
ให้ให้ได้ feel ประมาณนั้นใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
โอ้นี่อาหารมาแล้วครับ
ใช่ค่ะ
นี่มาด้วยถาด
ชามรูปไต
ชามลูกไตครับต้องบอกว่าบรรยากาศของการเสิร์ฟของร้านนี้ครับไม่เหมือนใครจริงๆครับเพราะว่าเขาเข็นมาแบบรถของนางพยาบาลครับรถเข็นมาเลยครับอันนี้เป็นของหวานเป็นน้ำเครื่องดื่ม
ใช่ค่ะน้ำใช่ เราตั้งชื่อว่าไวตามินพาสเทลค่ะ
ครับ วิตามินพาสเทลโอ้สีสันสวยงามมากครับโอ้โห
ใช่
นี่ถึงจะให้น้ำเกลือกันเลยเหรอครับ
อันนี้มันจะเป็นเอ่อถุงให้อาหารทางสายของผู้ป่วยติดเตียง
<laughs>
อ๋อให้ทางสายของผู้ป่วยติดเตียง
ใช่ค่ะ
ใช่
ไม่ต้องสวนเข็มเข้าไปในในนี้ไม่ต้อง <laughs> จำเป็นไหมครับว่าคนเสิร์ฟเนี่ยจะต้องรู้หลักของเอ่อการอยู่แบบแบบอยู่แบบนางพยาบาลอะไรเงี้ยต้องเป็นไหมครับ
อ่าไม่ต้องไม่ต้อง อ๋อ จริงๆได้เหมือนกับติวกันแล้วอะค่ะนิดนึง
train ก่อน
train ก่อนนิดนึงแล้วคือพื้นฐานการใช้อุปกรณ์พวกนี้บางทีเขาไม่รู้ปุ๊บเราก็เลยเอาเนี้ยมา
อ่าฮะ ไม่รู้
train เขาว่าอันนี้ตัวนี้ใช้อย่างนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยพอเขาเป็นปุ๊บเราก็จะให้เขาคอยเสิร์ฟ
เอา train ครับ
service ให้ลูกค้าอ่ะพอ service ให้ลูกค้าปุ๊บเขาก็จะสอนอย่างเมื่อกี้ค่ะก็คือตัวนี้ใช้อย่างนี้นะอย่างนี้นะคะใช่
อ่าฮะ อย่างนี้อืมเข้ามาในร้านนี้แล้วมันแบบได้บรรยากาศสนุกตื่นเต้นครับ เหมือนตอนนี้ผมกำลังเป็นลูกค้าแต่เหมือนเป็นคนไข้กำลังรอรออาหารอยู่
ต่างชาติบางคนขับรถมอเตอร์ไซค์มานึกว่าเป็นคลินิกจริงๆ
เอาเหรอ
แต่มา ครับ
เข้ามาหาหมอที่นี่เลย
เข้ามาหาหมอเลย
นอกจากลูกค้าจะได้นั่งวีลแชร์แทนเก้าอี้แล้วนะครับอาหารก็ยังเสิร์ฟโดยใช้อุปกรณ์จากโรงพยาบาลอีกด้วยแหละครับทั้งเครื่องดื่มที่ใส่ในถุงน้ำเกลืออาหารที่ใส่ในภาชนะจากสิ่งของต่างๆในโรงพยาบาลจนทำให้นึกว่าได้มาทานอาหารที่โรงพยาบาลจริงๆเลยนะครับเนี่ย
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวคาเฟ่ของคุณหมอครับที่ได้นำเอาสิ่งของใกล้ตัวนะครับที่เป็นอาชีพของตัวเองนะครับมารวมกันจนเป็นคาเฟ่แห่งนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับเพราะว่าได้นำเอาอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆนะครับนำมาเสิร์ฟนำมาใช้ทั้งถาดทั้งสายน้ำเกลือโหวันนี้ตื่นเต้นมากครับแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากครับและวันนี้นะครับต้อง เอ่อขอขอบคุณนะครับทั้งหมอลานนะครับขอบคุณเดะด้วยนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็ขอขอบคุณสวนอาหารยามเย็นในส่วนของโซนคลินิกเรซิพีแห่งนี้ด้วยนะครับและผมขอการันตีเลยว่าเรื่องโรงพยาบาลคาเฟ่อึ้งทึ่งเสียวครับโหน่ากินทั้งนั้นเลยอะ